สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดเทศบาลห้วยผึ้งนะคะ เราจะพาทุกคนมาดูกันว่า ในตลาดนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของป่า นี่เป็นสับปะรดผลไม้ นี่จะเป็น รองเท้า โอ้อันนี้เป็นเห็ดนะคะ ดูมาดูเห็ด อันนี้ชื่อเห็ดระโงก นี่เห็ดระโงก
50 บาท
อันนี้เห็ดอะไรฮะ
อันนี้เห็ดปวกน้อย50 บาท
เห็ดโคนน้อย
เอาไหนจ้า
เดินเดินดูก่อนเนาะ
ไปเดินไปทางโน้นก่อน
แล้วลูกสติ เมืองนั่งคือนี้
อ๋อ
ค่ะเขาจะรับ
ข้างไหน
ไป
จ้า
เขาจะรับตัวนี้ไปเขาจะไปขาย ขายต่อ อันนี้เก็บมาแต่ผู้ได้ได้นี่บ่ได้ให้ผู้ใดรับ
เนี่ย
ขายเอง
เดี๋ยวก็กลับมาอยู่ถึงจะเอาอยู่นั่น
นี่เราจะไปดูกัน ครับ เผื่อได้อย่างอื่น อะ
อันท่านได้เห็นแล้วนี่ล่ะ
เอา
ขาด
ทาได้แม่ จ้าเดี๋ยวพวกหนูเดินไปก่อนพวกหนูเดินไปซื้อเห็ดก่อนนะคะ ถั่วไหมถั่ว
สุกแล้วเด้อค่ะ
เอาไหมพี่อ๋อง
ชิมเลยค่ะ20
เอาถุงนึง
เอา เจ้าบาททำไม
20
อันนี้เอาเงินจ่าย
เดี๋ยวพ่อกินบ่ล่ะลูก
สองอันก็ได้
ค่ะมาใส่ถุงใหญ่ค่ะ
ใส่ถุงใหญ่เลยพี่อ๋อง
จะมาไปจอย ไม่ใช่
นี่ไงมาซื้อก่อน
เอาไหม
รังผึ้ง ไส้ผสมไหมคะ
อะไรครับ
หนูเอา
อันนี้ไส้เผือก
เผือกเพื่อเอาเผือกก็ได้
เอาเผือกก็ได้
โพดลูกเกดแล้วก็ฟักทอง
เอาอย่าง ชิ้นเท่าไหร่
ชิ้นละเท่าไหร่คะ
20 บาทครับกี่ชิ้นครับ
3 ชิ้น
เอาเผือก
เอออันนี้นี่แหละ3 อันนี่แหละ
สามอัน
เอาครบชุดเลยเนาะ
ครับ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
ยังขาดฟักทองนะ
กินมากันเดี๋ยววนมาฟักทอง
ขอบคุณค่ะ
เห็ด
เป็นฤดูกาลเห็ดนะคะเดี๋ยวมาดูเห็ดกัน
โอ้ยนี่ของพี่เยอะ
มีสีแดงสีเหลือง
นะพอรถเต็มดีดีไหมโอ้
ใจเย็นค่ะแม่ใจเย็น พันธุ์อะไรคะแม่สีสวยๆ
นี่ยังของจำปาดะ
พัน
จำปาดะโอ้จำปาดะสีแบบนี้
แม่ขายโลเท่าไหร่ซิมบอก
พี่อ๋องชิมหน่อยพี่อ๋อง
แม่ ผมครับ
ขอบคุณครับ
นายรีวิวมันแกะในก่อนนะเราในจะต่ออาจารย์
ไหนอะเพิ่ง บอกมี่พันธุ์จำปาดะ
มา
เดี๋ยวให้ซิมอีก
มีก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะแกะ
อร่อย
ไหนชิมชิม
อร่อยครับ
แกะนั่นแกะ เอาเลย
มันกรอบดีนะพี่อ๋องนะ
แซ่บ หวานไหม
อร่อยอ่ะ
มันไม่หวานมากหวานพอดีอร่อย
ขายถูก
นะแม่ค้าใจดี
ไม่ได้ซื้อ
ของตัวเองเหรอคะ โอ้
แล้วกันไปใช้นี่
เหมือนมันไม่ค่อยมียางเลยเนาะ
มีจะต้องตัดยางออกแล้วก็
มาเข้ามาจะใส่บ้านท่ากลางโบ
อ้าวเหรอ เรามาจาก ร้อยเอ็ด
บ้านไหนร้อยเอ็ดย้ายกันอยู่ร้อยเอ็ดด้วยกันเลย
ทางสะพานแหมมันกำกึ่งของร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์แม่บ้านท่ากลางแม่
หนูมาจากตรงสะพาน บ้านท่ากลางอ่ะ
กลางท่าเพิ่งนี่บอก
แม่น
จ้า
ย้ายคุณอยู่เขตตำบลศรีสมเด็จนี่
โอ้
ออกอำเภอเมืองไปคุณ
จ้า
มาหาแม่ปลาแหลอยู่นี่
บ้านไหนล่ะ
บ้านไส้งาม
โอ้บ้านไทยงาม
จ้า
ยายแหล่นี่บอกแหล่ขายตำบักหุ่งนี่บอก
ไม่
เบิ่งยายพินยายพินไปเมาอันเฮ็ดก็ได้หมดแล้วบุญ
โอ้
<laughs>
จานละเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยจ้ามีเป็น50
ร้อยแม่ร้อย จานละร้อยจ้า
อันนี้เห็ดอะไรอ่ะแม่
เห็ดผึ้งโขมอันนี้
โอ้ ดอกน้อยๆ
เอาจานหนึ่ง ข้างหน้าเอาจานหนึ่ง
บ่ทันบ่ได้เงินเพิ่นเด้
โทรมาพี่อองคิดถึง
ทำไมอันนี้ขามันไม่เหมือนเพื่อนล่ะ
อันนี้ นี่เห็ดผึ่งอันนี้เห็ดผึ่ง
อ๋อเฮ็ดเพิง
โอ
จ้าเห็ดผึ่
้
แม่ไปหาเองบ่เนี่ย
งสาดผึ่งหือแม่น
อ๋อ
บ่เบียบ่เบีย อันนี้แซ่บ ผู้ลางคนเขาเจ้าอยากได้แต่แบบนี้มันหั้งบ่
อืม
อ๋
มี นี่
อ๋อ
อ
มันแบบเดียวกัน
เราไม่ลองล่ะแม่
เอาเปลี่ยนได้บ่
เกิดนั่น
ฤดูการเห็ด
มาจาก บ้านท่าเพิ่งท่ากลางนะ บ้านท่าเพิ่งท่ากลางนะทางกาฬสินธุ์น้ำพุน่ะทางร้อยเอ็ด
ขนมจีนน้ำยา
ท่าเพิ่ง